เหมือนเดิม
แค่บอยคิดว่าสามชิ้นแรกมันเป็นอะไร
เฮ้ยเอาเว้ย
<laughs> สีทอง
Nakama.
อืม item ครับ บัตเติร์ดอืมใช่บัตเติร์ดหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยแหละใช่เลยใช่เลยอืมซันไฟกากอยไหนดีกว่าผสมมันแรกให้ซันไฟครับ
อันไฟ
อันนี้เก็บ stack แพ้เลยเซฟเฟอร์ผมไม่ใช้นะปล่อยไปงั้นเราแพ้ไปแล้วรอบหนึ่งครับเขาหน้าเปลี่ยนกันเบสให้เหมือนบัตเตอร์ไปเลยนะจะได้ผสมอะไรก็ได้ ง่ายแบบปะ
กันเบสให้เหมือนบัตเตอร์คืออะไร
ก็ให้มีโล่ได้ไง ตอนนี้มันต่างกันแค่โล่แค่นั้นแหละบัตเตอร์
ก็โลกับฮิวเพื่อนไง
ไม่อยากฮิวเพื่อนอ่ะอยากเก่งคนเดียวอ่ะ
แล้วจะมีสอง item ทำไมวะเนี่ย
จริงจริงอันนี้จริง
เชี่ยเดี๋ยว
เฮ้ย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 
เร็วหน้ามึงขโมยของมาเหมือนเดิมมาเร็ว
แค่บอยคิดว่าสามชิ้นแรกมันเป็นอะไร
เฮ้ยเอาเว้ย เอาเว้ย
<laughs> นานๆเขาจะได้นะครับ นานๆเขาจะได้สิ่งที่เขาอยากได้นะครับปกติได้อะไรปกติได้อะไร
บิ๊กเลดลี่เอ้นีดเลดลี่บิ๊กเจม
<laughs> โอ้ยสัตว์โดนฮุกก่อนเลย หาคุณซูดีกว่าเราปั๊มขวานเล่นดีกว่าปกติได้ตีเร็วชิ้นแรกครับ <laughs> คุณซูคุณซูเฮียแต้มไม่ Shimmer ใช่วะฮาเบอร์
ได้ครบอะจริงๆอะนั่นอะเห็นนะเห็นนั่นปะล่ะ เขาไม่เอาด้วยเรียบร้อย จ้ะ
ฮาเบอร์มันโลไม่มีดาบอ๋อมีด้วยว่ะ
เห็นนะผมบอกแล้ว
มันต้องตั้งสองอันในเฮียมันยาก
โอ้ยอักเมนอีกตั้งสองอันพูดอย่างกับอัพเมนหมดแล้ว
<laughs> และอันหน้าอะไรโลวะโลหาเลยอักเมน
เก็บแบ็กไงไม่ก็ฮาร์ด
ไม่พี่มีดาบแล้วตอนเนี้ย
ด้วยใช่ฮะ
พี่มีดาบแล้วนี่
ไม่ใช่พี่จะเอาตะหลิวอีกอันจากไหนวะพี่พูดเหมือนเดิมพี่มีตะหลิวสองอันแล้วอะ
เรารีบไงเรารีบ
โอ้
นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้ สาม Shimmer ไอตัวนี้มาพร้อมกันในโลใน shop เดียวกัน เราสามสิบสอง stack นะครับ ยิงเข้าไป โอ้ย
นี่ไงลวงมาแล้ว
ยัง สีทอง <laughs> ก็ไปพูดเมื่อไหร่นะพี่จะไปหาตะหลิวอีกอันหนึ่งมาจากไหน
เห็นยังไงไม่ใช่พี่จะเอาตะหลิวอีกอันจากไหนวะพี่พูดเหมือนเดิม
สีทอง
ท่านออกแล้วโถอักเบนยังไม่ออกเลยได้ไว้สองหาดาวแล้ว
<laughs> พี่จะไปหาตะหลิวอีกอันหนึ่งมาจากไหน
มีดาวอีกอันด้วย แปะแปะ
พี่หาให้แล้วนะโลอะไรอะ
เอาเลยผสมเลยเด้งออกเลยเคนอะ
รีบไปไหนอะแล้วหาดาบไปนั่งเล่มหนึ่ง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้แล้วจากเดวิดแน็กอะจะร้อยแล้วอะ
Shimmer ฮาร์ด <laughs>
ไปเลยไม่ต้องลงไม่ต้องหาโซอี้แล้ว
ห้าได้ gem อืมเราต้องหาดาบอีกอันหนึ่งครับแล้วก็ไม่ต้องหาโซอี้แล้วก็เล่นง่ายละ
ต้องต้องต้องแปะแต่ต้องลงต้องต้องรีบแปะแล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็น Shimmer ทำยังไงก็ได้ให้เป็น Shimmer เก้า
อืม ไม่ครับพี่แค่เหลือแค่อาดาตัวเดียวครบนะ ไปมันห้าก็
ไม่มันก็ต้องมันก็ต้องเวลแปดอยู่ดีป่ะไม่งั้นลงตัวไม่ครบ
อ๋อไม่ไม่ต้องดาบแต่เล่มหนึ่งเออ
มันมันลงตัวไม่ครบอะยังไงก็ต้อง
พูดอะ ปั๊บ
นี่ไงตันเวท ได้บัตรเติร์ได้บัตรเติร์แล้วพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บัตเติร์ด ไม่ใช่บัตเติร์ด
เขาได้ดาบ
อันนี้ไม่ใช่บัตเติร์ด
เขาได้ดาบเหรอ
ได้ดาบอีเหี้ยเราเหี้ยอะไร
อ๋อไม่เห็น
ก็ได้ก็บอกว่าต้องต้องไปหาดาบจากวิดนจากวิดนตรีไม่ต้องละแท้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 
นึกว่าได้นึก
แท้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 ทำบุญวัดไหนครับ เอ่อเหลือไอ้ดาร์ดอ่ะไอ้ดาร์กับ
วัดอะไรวัดซับแมนนะ
ไอ้ดาร์กับขึ้นแปดแค่นั้นนะครับ ยากทั้งสองทาง
แปะ Shimmer พี่ลงเป็นเลดวิงสี่แล้ว
อยู่ที่ว่ารอดถึงเวลแปดไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง คุณซูต้องเข้าครับตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
พี่เอาอะไรลอเทอนู
นูเด ล็อตมีแล้ว
ต้องไปสแลมตอนเจ็ด
อืม
เซอร์เคิล
นี่ถ้าขึ้นเจ็ดไปเลยเราจะลงลูลูเพิ่มได้ที่ผมว่าผมขึ้นไปเลยดีกว่า ผมไม่มีเอ้ยคนนี้ก็ Shimmer เว้ย Shimmer สามป่ะ
วอลลีแบร์แล้วแต่สไตล์ไป
อ่ะชิมอ่ะ Shimmer ห้าเหมือนกันนี่หว่าคนนี้อ๋ออ๋อเขามีไอดาร์เขาเลเวลเจ็ดแล้ว
ปง
ไอดาร์น่าจะเจอตอนหกถ้าให้ผมเดา
ปง ลงเพื่อเอ้ยขึ้นเพื่อลงตัว
เชี่ยมันได้ตะหลิวไอ้สัส <laughs> มันครบร้อยแต่มันได้ตะหลิวเฉยเลยวะ no have to star เขา Shimmer ห้าแบบแบบธรรมชาติของพี่ไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่
พี่ก็ธรรมชาติ
ยัง
มาเองทั้งนั้น
ธรรมชาติ ลงโทษของพี่อะ
มาเองทั้งนั้นตะหลิวอะธรรมชาติ
ตะหลิวหยิบหนึ่งเดีย
เอาก็ธรรมชาติไงก็เรารู้สแต็กมาจนเจอเก้าอี้ดนตรีไง ธรรมชาติเราไม่ได้บังคับไงเลือกมาไม่ไม่
เออทำไมมันเจอไอดาร์กันเก่งจังเลยไม่เล่นน้าเขียวกันไงน้าเขียวน้าม่วงอ่ะ
มันไม่เจอพี่จะเล่นมาละ
ไอ้เชี่ย
<laughs> เสียเฮ้ยพี่พูดกับเขาเจอแล้วเขาเจอเขาคงเล่นกันแล้วแหละ
แล้วอะไรคือเวลเจ็ดไม่มีตังค์อ่ะ What the fuck
หมดตัวไงครับ
แต่เลือดร้อยอ่ะนะ
เออว่าเขาหมดตัวทำไมวะเขาอยากรีบตกคนแน่เลย
ใช่ไงเลือดร้อยอะนะคำถามนั่นแหละเลือดร้อยอะนะหมดตัวคือเฮียอะไรเฮีย งั้นเธอหน้ากูต้องหมดตัวหาไอ้ดาร์เพราะไอ้ดาร์มายืนพวกกี้นี่ยืนให้ไม่ได้บางขี้เลย ยากอะมีแต่คนแบบเวลก่อนแล้วก็โลหาก่อนแล้วผมสู้ไม่ได้ โอเคลูกแก้วมังกรกูได้ดาร์ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆถือว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
เชีย เราก็ เราก็เราก็เล่นเราก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> พี่ก็เล่นเกมนี้เก่งเหมือนกันเหรอ
จริงจริงจริงพี่ก็เล่นเกมนี้เก่งมาก แต่กูได้เดจ้ากูเก่งกว่าไอ้สัตว์
เจ็ดได้โกแมนเซอร์ ไม่มีผมไม่มีของแท้งเลยว่ะไอ้เหี้ยอ่านี่นี่นี่ดากอนคอ ได้รีเคิร์ฟไปกันหนึ่ง
อืมบสเงียว เอะ
ขาดอะไรเป็นเก้าอ่าไม่ขาดแล้วครับขาดขึ้นเวลแปด
เป็น
ขาดขึ้นเวลแปดครับ
หมดตัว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 
อันนี้ไม่ขาดแล้วแค่นี้เดี๋ยวเทิร์นหน้าขึ้น
แล้วก็ ซี โอ ซี ไปตบทุกคน
ไอ้ที่ผมชอบซันไฟอ่ะ เจ็ด แปด เก้าโอเค นี่ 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 I'm ready I'm ready ไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่ผมนั้นพร้อมอันนั้นขาดแค่หนึ่งครับ สี่สองได้ ซี โอ ซี ครับถือว่าเร็วพอสมควร แล้วเราก็คอมโบกับโอเมนเซอร์สตาร์ สายยากูไม่ได้ last shot ใครเลยตัวแม่งบางกันอยู่เลย เออขอ last shot หน่อยจะเอาตังค์เออต้องการของแท้งประมาณห้าสิบชิ้นนะครับ
ใช่
โซกาโซกาถือไอ้นี่ work นะ เมาผมเมา เพราะว่า เออเอามาฮิวเลือดได้ครับ หลักๆเลยคือเขาเอามาฮิวเลือดครับฮิวเลือดกลับมาโซกาเออแล้วก็ตีมัน one shot ไซเฟนมันชอบเล่นนักใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่โดนไอ้สัตว์ ไอเทมตายนี่ผมไม่สนใจนะเคนนะจะครบไม่ครบช่างแม่งนะตอนนี้เอากูรอดก่อน <laughs> เอาให้กูรอดก่อน
ก็คือยื้อหาหยิบของแท้งอย่างเดียว
น่าเอาซาย่าแทนทวิตเก็บตีเร็วเก็บไอ้ขวานน่ะเหรอช่างมันเห็นเลือดกูปะเห็นเลือดกูปะไอสัตว์เห็นเลือดปะสามสิบเจ็ดอะเอาให้ตัวเองรอดก่อนตอนเนี้ยอืมซีซีลอต ผมซีซีลอตวอลเลย์แบร์ปะ ไม่ซีซีลอตม้าดีกว่าแอซินโดดมาจะได้ตีเฮกัน
คนไม่เล่นมังกรเขียวแล้วมังกรเขียวออกที่ผมประมาณร้อยตัวแต่กูไม่ได้ซื้อ <laughs> เพราะไม่มีตังค์แล้ว
ไปเปลี่ยนทวิตไม่ทันเขาบอกเลือดชิวครับสามเจ็ดอะนะสี่ขีดห้าเลือดสามสิบเจ็ดร้องชิว
เฮ้ยยังเยอะอยู่ ยังเยอะอยู่พี่กับ Shimmer เก้าแล้วอ่ะ
<laughs> อยู่ขึ้นมา เออเลือดสามเก้าแล้ว อยู่ขึ้นมาทีละสองทีละสองทีละสอง ที่มังกรเหลืองผมไปไหนหมดวะขาดตัวเดียวนะ เดี๋ยวต้องหมุนดูว่าเล่นกันกี่คน
มังกรอะไรนะมังกรเหลืองอะ
ตอนเหลือง
ต้องสองดาวให้ได้ก่อนทำไงก็ได้ไม่ว่าจะเห็นหมดแล้วแต่พี่พี่ต้องสองดาวแล้วพี่ต้องหนี
ขาดตัวเดียวนะ พี่โลทุกเทิร์นพี่ขาดตัวเดียวนะ
มีคนสองไอที่หนึ่งสองดาวไปแล้ว
โอเค
เฮ้ยเธอมาได้เธอมาได้ทันเวลาพอดีว่ะ
แค่นี้ก็ปลอดภัย เอาบริแบร์ออกนะบริแบร์มีประโยชน์เลย
เชี่ยโอชินมากูแทนเดจ้าเลยว่าหมันไส้ เฮ้ยได้แล้วเนี่ยไปสนโยโร่
เนี่ยคนนี้เล่นปืนใหญ่ธรรมดา
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นออนตัวหนึ่ง
ปืนใหญ่ไอดาร์ดอะ แล้วไอดาร์ดโดนเซปเปอร์
ต้องหาออน
โดนกูล้วงไอ้สัตว์ล้วงไปหนึ่งเกงใน
ล้วงยังไงล้วงไง
ล้วงหนึ่งเกงในแล้วเนี่ยเนี่ยล้มหมดทั้งตี้อะ
อือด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 ือ
ล้วงถึงเกงใน
ดือที่สุดท้ายโอ้ยละติดลาแตนแล้วนะที่สุดท้ายอ่ะมันมาแล้วครับตัวทองมาแล้วถือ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 
ล้วงถึงเกงใน
ที่ผมชอบเอฟเฟกต์ลาแตนสุดแหละที่เล่นมาทั้งหมดลาแตนนี่คือของโคตรดี
<laughs> นี่ Frozen Heart ก็แต่ติคลิปอีกอันที่กระจาย เทคนิคเชียนข่าว เอา
เอาดิ
<laughs> โลภ
ใครจะอยู่ก็อยู่
<laughs> I am โลภมาสเตอร์ <laughs> ผมอยากได้ ม้าสองดาวครับ
ต้องหา
ได้เนโก้มา
ต้องหา ทำไมวะปู่ อะไรอะแถมให้ของแถม
ไอ้เชี่ยหมาไปไหนวะหมากับออนะค่ะอย่างนั้นหนึ่งเอง
คนเล่นเยอะเปล่ามีผมแล้วสองดาวมาแค่นั้นแหละ
โอเค โอเคโอเคโอเค เหลือบูบับอ่าบูบับโซอี้ครับ แบะ ปั๊บได้อะไรหนึ่งการเวทหนึ่งของมัน อีแนวหน้าเราบางบาง มันมาแล้วตัวเคาน์เตอร์ ที โอ ซี อ๋อยังรอดอยู่
กูไม่ตายตัวหลังนู้นน่ะมันไม่ตาย
<laughs> รอดเฉย
เอ้ยชีด มันจะมาตายมาตีแล้ว
หนึ่ง
อย่า
สอง
สอง
สาม
สามเฮ้ย
สี่
เฮ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
สาม
เอ้ย
สี่
เฮ้ย
อือ
มันไม่ตาย
<laughs> ฉันยังหายใจ
มันดวงดี
ฉันยังอยู่นับสี่พร้อมกันนะครับฉันยังหายใจไอ้เฮียมีไซเฟน assassin ด้วยไอชิบหาย โอ้แล้วกูเจอแต่เขาน่าจะกระโดดมา อ่าตีม้าก่อนปะ แต่ประเด็นคือโซลกาผมไม่แหละ หายแล้วโอเคมันไปนู่นมันไปนู่นมันไปนู่น มันไปนู่นมันไปนู่น หนึ่ง สอง สามเก่งนักใช่ไหมเอมังกรม่วงไอสัตว์ล้มไปซะ <laughs> โดนกู one shot เก่งนักใช่ไหมล่ะมึงเก่งนักใช่ไหมล่ะ เนโก้ยังอยู่ เก่งนักใช่ไหมเก่งนักใช่ไหมผมอยากขึ้นเก้าอ่ะลงออนอ่ะมันสองดาวหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยที่หนึ่งเขามีล้าแต่งเขาไม่แพ้ใครเลยวะที่หนึ่งเขาเอ้ยที่สุดท้ายเขาแพ้เขาติดล้าแต่งเขาไม่แพ้ใครแล้ววะ
เขาถือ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 อยู่เลย
เออเขาตัวถอ
เขากำลังถือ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 
เนี่ย comeback นี่
เรามีอีกแผนหนึ่งนะถ้าเราแพ้เอา ซี โอ ซี ไปให้ไอดาครับเก่งกันไม่แย่เดี๋ยวผมจะเหลือช่องไอดาไว้ช่องหนึ่งตลอดเวลาเวลาเราเจอพวกคอมที่สู้ไม่ได้คอมที่แบบละลายแนวหลังไวๆอะไรเงี้ยมาโซกะ ไล่ one shot ให้หมด เบาะ ไล่ one shot ให้หมดครับ มันไม่ค่อย drop ตังค์เลยวะไอ้โฟเมนเซอร์สตาร์ทเนี่ย เออ ตังมาคือได้ขึ้นเวลเก้า เออ เออ
จริงๆให้ทารอนเบนไปก่อน
วิกซิลโซอี้ครับ เอาโซอี้ไปยืนมุม ยืนนี่เลย หกสิบแปด จริงๆเราขายไอดาร์เราก็ขึ้นเวลได้แล้วนะ ที่ไม่เลยผมลงออนเลย ไม่มีเหตุผลที่ฉันจะไม่ลงเอลเก้าลงสิบตัวครับ เฮ้ย พี่เจอลาสแตนครับบึ้ม
เอาแล้วตบมัน
ถือดื้อถือดื้อถือถือ
เออมาแล้วพี่โดนวารัสยิงโซยิงยับ
มันถือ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 ใส่พี่อยู่ นี่กำลังเลาะแนวหน้ามัน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้เชี่ยโซกาล้มไปแล้ว เชี่ยเขา comeback ของจริงว่ะ เหี้ยเจ็ดสายยาแม่งสองดาวด้วยเอาเรื่องเกินโลกาสองดาวสิลูกฮัลโหล โลกาผมไปไหนวะ
เฮ้ยผมเจอที่สุดท้ายบ้างแล้ววะชิบหายละ
ทำมาเจอกับปืนใหญ่ครับอาเกนไอ้ดาเขาโดนลอยแก อ่าข้างหลังเราเจ็บโลกาผมเจ็บมาก เฮ้ยเราได้นี่แล้วของแท้งเอาเลยดัต เราได้เราได้โคตรตายครบเจ็ดรอบแล้วเว้ย เหี้ยสุดท้ายก็ครบไปที
ที่สุดท้ายแพ้กู
<laughs> ไฟดับเหรอถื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 อไปแล้วเหรอ
ดับไปเลยแตกไปเลยเจียมันก็คงโกรธอ่ะชนะมันทุกคนแพ้ไอ้เหี้ยนี่คนเดียว
พระเอกโชเนน แรงอะไรไดมอนด์ครับ เนี่ยไอดัตอันเนี้ยใส่ ซี โอ ซี ได้แล้วครับก็คือเหลือช่องหนึ่งไว้ใส่ ซี โอ ซี
จะขึ้นเวลได้วะมันต้องแพ้อีกคนหนึ่งต้องตายอ่ะหรือมันจะเป็นกูที่ตายกูโดนเอาง่ายๆคือใครเจอ NaKaMa แตก
แตกอะไรพี่เพิ่งแพ้มา แพ้แพ้ถือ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 
แพ้ใคร ก็เอามันตายไปแล้วไงพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ย
แพ้แม่งอยู่คนเดียว
เหี้ยตังค์ไม่พอไม่เป็นไร ตังค์ไม่พอทำไงดีวะต้องใช้ emergency ขายตัวในกระดานลงตัวกลางลงไป นี่แล้วก็ได้บุยเซอร์เพิ่มกินบังหน่อย
ตีห้าบาทไป โซอี้กูไปไหนหมดวะ นี่ผมชอบโซลกะถือคาวจริงเลย เพราะอะไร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 
เพราะว่าถือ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 
เพราะเลือดผมรียังไงล่ะ เอ้แต่ผมไม่มีทางได้ไอดาร์สามดาวป่ะโอเคเขาซื้อดักข้างหลังแล้วไอดาร์เราไม่มีทาง เขาเขามีสี่ตัว แต่ก็ทำได้
เอ้ยโอ้โหเหลือน้อยหนึ่ง
จริงๆก็ทำได้นะเพราะเรามีแชมป์ดุก งั้นซื้อไปก่อน
เจเทโฟ
สโฟรอโอเคคนนี้ตายคนนี้ตายคนนี้ตายครับทรี คนนี้ตายได้ตะหลิวเหมือนกัน
เกมปั๊บต่อไปกูเจอ NaKaMa กูเตะ
พอไหมตะหลิวอะ ไอ้ซ่า โซกาโซกาผมจะทำโซกาสามดาวอีกรอบ
ไม่ไหวมาก
<laughs> ไอ้เหี้ยอ่อนไปไหนวะ โซกาขาดสามเท่านั้นนะครับ <laughs> เอ้ยขาดสองขาดสองเจอคาบึมเหรอ
พี่ผมเจอใช่
ขอวินเทจเหรอ
<laughs> ไม่หรอกผมสู้ผมสู้กับผมก็สู้อีกคนไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกเอาเลือดไปสู้อีกคนดีกว่า
โซกาขาดสองโซกาขาดสอง นี่เป็นตัวละครลูกรักสามดาวไอ้เหี้ย
เออที่ผมไม่เจอบาทเลยผมอยากได้บาทมากเลยโอชินมัน
บาทมีสองตัวเอง
โอโอชินมันไอ้อะไรวะโอชินมันไล่ช้าเพราะมันไม่เป็นบาทอะมันตีมานาไม่ได้ไม่เยอะพอถึงแม้จะมีโชจินเออ
มานาไม่เด้ง
โชจินมันได้แค่แปดไงถามีบาทมันจะกลายเป็นประมาณสิบ
เหี้ยโซ้กาเก่งว่ะ ถ้าเป็นสายย่าผมผมตายนะนะ ตัวข้างหลังชอบโดนช็อตตายเอาครับเอาครับ ขาดกี่ตัววะสองตัว
ตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกสองตัวอีกสองตัว
เอาไอ้เหี้ยเลยสัตว์
นี่ชอบกดเลยวะพี่เองตามือไวมากกว่าตา จริงพี่ต้องขาย
เธอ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 
<laughs> ใส่เลยเออนะ
เธอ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  แม้ว่าเราจะเลยไปครับเราแบบเลี้ยวรถทันเธอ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 
เนี่ยชนะเลือดร้อย <laughs> ขิงเอาไปขิงบอกว่าชนะเลือดร้อย
จะเลือดร้อยเฉย
เก็บ
ด้วยการอะไรด้วยการอะไรด้วยการอะไร
ชนะเลือดร้อยมันไม่ต้องมีเหตุการณ์ไม่ต้องมีด้วยการอะไรทั้งนั้นอ่ะก็เลือดร้อยอะไปอ่ะ
นี่ไงพอพี่ใช้บูมไปนี่ไงแคทบอย
เหรียญนะนะ
เออบูมแบบคอยรัชไงเอาเงินไปฟาดหน้าพวกมัน